สวัสดีทุกๆคนนะครับผมพบกับผมใน SC Gear หรือ a Gear Channel นะฮะ เออ วันนี้เปิดเรียนวันแรกนี่ว่าอยู่ที่วิไล อันนี้คือตอนนี้อยู่ในห้องสมุดเข้ามานั่งเล่นแบบ อาจารย์ก็ไม่อยู่ด้วยดูดิ เฮ้ย เสร็จโจรครับผม เสร็จโจคือไม่ได้เอาไมค์ติดเสื้อมาน่าจะ เสียงไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เนี่ย คือผมเจอหนังสืออะไรเนี้ยชอบอ่านมากแฮร์รี่พอตเตอร์นี่เอง น่าจะเป็นของใครอ่ะ มาอ่านดีป่ะเนี่ยน่ายืมอย่างแฮร์รี่พอตเตอร์น่าติดตาม มันมีเป็นตอนเป็นตอนอ่ะผมชอบมาก คือชอบนะหนังที่แบบมันมีแบบ อะไรติดตามเยอะๆอ่ะ มันน่าติดตาม ที่มีภาคต่ออ่ะ ดูสภาพหนังสือ อัมบะฮึ่ม เยอะแยะมากมายนะฮะ ที่วิไลไหนไม่บอกนะ <laughs> ไม่บอก นี่ก็ปริศนา โหเยอะแยะเลยดูดิ ชอบมากนะยืมนะ ไอแฮร์รี่พอตเตอร์อ่ะ ยืมไปน่าจะใช้บัตรนักศึกษาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ น่าอ่านมากแต่ <laughs> ประเด็นคือภาษาอังกฤษคือแบบต้องมาแกะทีละคำแล้วก็ต้องมานั่งแปลนะฮะผม <laughs> ลำบาก นะฮะไปดูแบบภาคซับไทยแปลไทยดีกว่านะ <laughs> บรรยากาศค่อนข้างเงียบนะคืออาจารย์ไม่อยู่ตอนเนี้ยดูดิเนี่ยแอตแลนติกเจออีกละ อันนี้ก็ชอบอีกเรื่องหนึ่ง ชอบมากมาย ดาวเกี้ยวเดือนนะฮะทำไมเสียงพัดลมแม่งดังจังวะ <laughs> โอ้โหดูดิ ห้องสมุดยังกับ ตำนานหนังสือ โอ้นี่ก็เป็นพวกซากคอมพิวเตอร์ในห้องนะครับ ก็ต้องไปถือสามันในวันนี้ ทำไร <laughs> โอเคเราจะแวะไปดูหนังสือกันทีละชั้น นี่ก็จะเป็นหมวด 000 นะครับผมก็เป็นวิทยาการของคอมพิวเตอร์ เรื่องเกี่ยวกับความรู้ทั่วไปนะโอ้โหเยอะแยะเลยหมวดดูดิ 010 2020 เนี่ย โอ้โหเพียบเป็นหมวดแบบ เชียร์เราจะไปดูหมวดอะไรดี เนี่ยงานร่วมทั่วไปฮะเราไปดูหมวด 080 นั่นเอง ซึ่งมันอยู่ล็อกไหนวะ <laughs> เยอะโคตรเยอะ แล้วมันไม่มีแบบสติกเกอร์หรือว่าอะไรนะแบบแบ่งหมวดเป็นชั้นว่าชั้นนี้คือ 010 นะอะไรเงี้ยมันไม่มีอ่ะ ก็ถือว่าโห เยอะอยู่นะ ใครสนใจเรื่องคอมพิวเตอร์ก็เนี่ยห้องสมุดเยอะแยะมากมาย ไม่ต้องไปหาเปิดอ่านได้ที่ไหนเลย ยืมไปก็ได้ แต่ยืมไปแล้วต้องคืนนะ <laughs> ยืมไปไม่คืนนี่เคยมีไหม มีอยู่ครั้งหนึ่ง <laughs> ในโรงเรียนเก่านี่ ที่โปรแกรมนี่ไง Camtasia เนี่ยที่ผมใช้ แต่ว่าผมจะใช้เป็น Camtasia Studio 8 ไม่ใช่ Camtasia Studio 7 นะ มันคือโปรแกรม สามารถถ่ายวิดีโอในหน้าจอคอมได้ แล้วก็เป็นโปรแกรมที่ตัดต่อวิดีโอ คือแบบคุณจะ render คลิปคลิปหนึ่งอะลง YouTube อะคุณต้องใช้ Camtasia หรือถ้าคุณไม่ใช้ Camtasia คุณจะใช้ Sony Vegas ก็ได้นะฮะ นั้นก็อันนี้ก็ work นะ เป็นพวกระดับแบบ professional เขาใช้กัน <laughs> ซึ่งผมใช้ Camtasia น่าจะดีกว่า มันเป็นแบบ basic พื้นฐานอะไรประมาณนี้ ก็ใครสนใจก็หาอ่านอยู่ได้นะ Camtasia มีเป็นหนังสือเลยอ่ะ โอ้โห เยอะแยะ นี่น่าจะเป็น Windows Vista นะ ไม่รู้ว่าอ่านถูกปะอ่านผิดขออภัยด้วยนะฮะ เป็น Windows Vista ของ Office 2007 นี่ก็จะเป็นรุ่นเก่าๆเลยนะ แต่เขาเก็บหนังสือได้แบบโคตรดีอ่ะ ชอบตรงนี้ ทฤษฎีนี่ไง ระบบปฏิบัติการนี้น่าจะเป็นการแบบทดลองระบบ เยอะแยะเลยดู โอ้โห น่าอ่านมากเลยนะ ยืมสักเล่มหนึ่งอ่ะ นี่ก็ C Java โอ้โห เยอะเยอะเยอะ <laughs> ตอนนี้เริ่มร้อนแล้วล่ะ <laughs> เขาไม่ได้เปิดแอร์กันเลย คือซึ่งอาจารย์ไม่อยู่ ไม่ทราบว่าท่านไปไหนเหมือนกัน ไหนไม่มีแบบเล่มไหนแบบเป็น ใช้ชีวิตประจำวันเลย เดี๋ยวหาดูสักครู่นี่ไง วิทยาการคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับผมเนี่ยก็จะเป็นเนี่ยสองเล่มเนี่ย นะสองเล่มเนี่ย อันนี้ก็น่าอ่านอีกเรื่องนึง แบบใช้ในชีวิตประจำวันเลย นี่ก็เป็นเนี่ย10เทคนิคเนี่ย101เทคนิคผู้ผิดการสร้างเว็บไซต์เนี่ยก็น่าสนใจ คุณเปิดอ่านแป๊บเดียวเนี่ยเขาสอนมาเยอะ แต่ว่าการที่เราอ่านในหนังสือมันดียังไงดีกว่าอยู่ไปดูเขาทำใน YouTube ยังไงก็คือมันละเอียดกว่า เข้าใจง่ายกว่านะฮะ นี่ก็คือสร้างเนี่ย สร้างงาน 3D Animation นะฮะ อันนี้ Soft Freemake อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน XSI น่าสนใจ สร้างรายงานอย่างมืออาชีพ ทำไมตอนนี้กูร้อนยังไง โอเค เปลี่ยนด้าน เยอะแยะดูดิ โอ้โห เนี่ยสร้างงาน 3D ด้วย 3ds Max 9 เดี๋ยวอันนี้ก็ Java ภาษา Java โอ้โห เยอะจริงๆครับผม น่าอ่านอ่ะ น่าหล่อยสักเล่มหนึ่ง <laughs> บอกเลยแม่งน่าหล่อยอ่ะ ล่อตาล่อใจ แบบหนังสือแต่ละเล่มนี่แบบตำนาน เก่าๆทั้งนั้นเลย อยู่หมวดไหนเนี่ย นี่ผมเห็นเล่มหนึ่งอะไรแบบ นี่คู่มือโน้ตบุ๊กก็มีนะฮะสำหรับใครที่แบบ เนี่ย ใช้ได้ทั้ง XP และ Vista นะฮะ โน้ตบุ๊ก น่าอร่อยสักเล่มจริงๆ ไม่ <laughs> เป็นไร เดี๋ยวว่างๆค่อยมานั่งอ่านแล้วกัน นี่สร้างเว็บไซต์แล้วเนี่ย โปรแกรมยอดนิยม น่าจะแบบ เป็นปึกอะความละเอียด ลองแบบอ่านผ่านๆก็ได้นะ อันไหนไม่เข้าใจแบบลัดขั้นตอนไปอย่างเงี้ย แบบจับแต่ใจความสำคัญไม่ต้องไปอ่านขนาดนั้นก็ได้ คือถามว่าที่บ้านอ่านไหม โยนทิ้งมาละ <laughs> คืออะไร ไหนไหน วันนี้ก็เป็นวันแรกนะเนี่ย เปิดเทอม รู้สึกว่าคนเข้ามาใหม่ก็น่าจะเยอะ นี่คือสภาพวิไลเรานะฮะ ดูกัน อันนี้ก็คือ สาขาช่างยนต์อยู่ฝ่ายตรงข้ามนะเห็นไหม ใช่ อันนั้นก็จะเป็นสาขาเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ไม่รู้ได้ยินไหม ไอ้นู่นไหนตรงนู้นไหนตึกนะ กระจกมันบังว่ะแม่ง ไอ้ตึกนะตึกนู่นน่ะ มันจะเป็นช่างพวกอิเล็กกับไฟฟ้า มันจะอยู่ติดกันเป็นโดม <laughs> ซึ่งไอ้หมวดพวกหนังสือนะชั้น1 2 3 4เราข้ามไปก่อน <laughs> ข้ามไปเพราะเราไม่สนไม่ใช่ไม่สนใจ เราไม่รู้เรื่องพวกนี้ฮะ นี่ก็จะเป็นโดมกีฬาเนี่ย รวมทั้งสนามฟุตซอลแล้วก็บาสเกตบอลนะฮะ เหมือนกับแย่งไล่คิวกันปะอันนั้นมัน Last Shot ไม่ใช่ <laughs> เล่นเฮียอะไรนะ อันนี้ครับผมก็เรื่อง channel ของเรามันมีทั้งเรื่อง เรื่องนู่นนี่นี่ต่างๆนะ คือแบบใครอยากให้ลงคลิปเกม อยากให้ทำอะไรก็บอกกันมาได้ นะอยากให้เล่นแบบเฮ้ยพวก PB นะ FPS Survival MOBA อย่างเงี้ย มันก็น่าสนใจดีนะ เดี๋ยวผมแบบอัปเกรดคอมสักนิดนึงเนี่ยผม จัดแน่นอน เดี๋ยวทำให้พวกน้องๆหายคิดถึง สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนละเดี๋ยวคลิปมันนานขี้เกียจ render ด้วย <laughs> เน็ตอืดช่วงนี้ฝนตก บ๊ายบายครับทุกคน